รีวิวคาคุโจร่างอัลตร้า skill 1เพิ่มพลังชีวิต 330% ฟื้นฟูพลังชีวิต 100% ของพลังชีวิต เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 120% skill 2สร้างความเสียหาย 3,000% ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง ลดพลังโจมตีศัตรู ใช้แร่อยู่ 1,700 นะ 1,710 ทำไมรู้สึกว่ามันกากวะเนี่ย ก็ลอง test ด่าน ไหนดีวะ นี้ดูก่อนแล้วกันแบบที่ยูทูบเบอร์คนอื่นเขาทำนี่ใช่ไหม ที่แกจะไหวหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยว <laughs> ลืมพาไป2เกียร์เลย ไม่ปั๊มหน้าป้อมเลย ก็ต่อยเข้าอยู่นะ แต่ผมไปขโมยเกียร์จิปซิก้ามานะ ก็เลยสภาพดูดี ก็โหดอยู่หรือเปล่านะก็แม่นอยู่นะ เดี๋ยวลอง test ใหม่ดูนะ ไม่ดิต้องพาไปเปิดเกียร์ก่อน แบบนี้ก็อาจจะปั้น max ได้นะ ผมก็มีกบอยู่ มันก็แอบแม่นอยู่นะ นี่นะฮะชิ้นแรกผมใส่เป็นโจมตีกายเอ้ยไม่ดิ คอสลีโอนาร์ดกับ รองเท้า แล้วก็กระเป๋าอ๋อกระเป๋านี่เอง สิว่าแล้วว่า skill ทำไมมันออกบ่อย แต่พี่แกใช้แร่โคตรเยอะเลย เล่นจริงอาจจะไม่ไหวนะ พี่แกก็วิ่งเร็วเลยเนี่ย เสียดายอย่างเดียว skill ไม่ปั๊มหน้าป้อมเลย ก็ต่อยเข้าอยู่นะ เฮ้ย นี่ก็เกินไป แต่เสียดายฮะ ไม่ทะลุอมตะ เอาไปเล่นจริงนี่ไม่น่าจะต่อยใครเข้านะ อันนี้ไม่รู้ว่าไอดีใคร เพื่อนที่ add มาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นใครกันนะ ก็ลองตีเขาดูเล่นๆก็ได้ มาดูกันนะครับว่าคาคุโจเราจะไหวไหม ยังไม่แม็ก ไม่เห็นต่อยนะเพราะมันไม่ยอมมาต่อย เดี๋ยวผมจะเสกให้ไปอยู่ในนี้ ก็ยืนนานอยู่นะ หรือเปล่าวะ งั้นเดี๋ยวลองไปปั้นแม็กดูมันจะไหวไหม ที่ว่าปั้นแม็กเพราะไอดีนี้ไม่มีตัวที่จะอันนี้แล้วนะฮะ มันไม่มีตัวเล่นแล้ว น่าจะใช้เจสสิก้ากับดาเลียนี่ก็ไม่น่าจะไหวอะเจสสิก้าไอตัวแจกฟรีฮะ ผมขโมยเกียร์เจสสิก้ามา เดี๋ยวเท่าไหร่แล้วเนี่ย10 พอ10แล้ว พี่แกจะโหดหรือไม่โหดมันไม่สำคัญ เพราะตอนนี้ผมไม่มีตัวเล่นแล้ว ยังฮะวันนี้วันจันทร์นะฮะมันเลยไม่คูณ2สักที นั่นแหละ ไม่พี่แกจะเปลืองกบไปไหน จะไปรอวันจันทร์ก็ไม่มีคลิปลงอีกนะไม่จะไปรอวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้อีก เพราะตอนนี้ก็จะไม่มีคลิปลงอยู่แล้ว พี่แกจะกินเยอะไป ยังอีกนะ ไม่นะ จะแม็กตอนไหนวะเนี่ย ก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันนะ ท่องไว้ท่องไว้ เพราะเราไม่มีคอนเทนต์ลงหรอกเวลา เดี๋ยวลองไปเทสที่ สเตจหลักด่านเดิมก่อนนะ แกจะไหวไหม แต่พี่แกเดี๋ยวแร่รถหรือเปล่าวะ เอ๊ะผมไม่ได้ใส่เกียร์รถแร่นี่หว่า มันจะตัดกับตัดต่อยแล้วอยู่นะ เดี๋ยว test ใหม่ดูแล้วกัน ผมก็เป็นคน test ไม่เป็นซะด้วยสิ เอ๊ะ คิดไปเองหรือว่าลดลงอ๋อเดือนนิดนึง ก็ต่อยเข้าอยู่นะ ก็หลบได้เยอะอยู่ เฮ้ยอย่าว่าอย่างนั้นเดือนก็น่าจะเล่นได้อยู่หรือเปล่า แต่ไม่ทะลุเฉยๆ <laughs> ไปแกงอันนี้ดีกว่า ยืนก็ยืนได้นานอยู่นะแต่ ไม่รู้สึกไม่ต่างจากเดิมนะ เฮ้ยทำเป็นเล่น โหดอยู่แล้วนะอ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ดิรอบนี้มันธาตุไฟนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเอาเป็นเล่นออกมาเยอะๆนี่ก็ เฮ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ อ๋อมันมีฮิวด้วยนี่หว่า ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ตาย ที่ทำเป็นเล่นไปนะ แต่มันไม่น่าจะฆ่าไททันได้นะ ดูจากสภาพนี้แล้ว เพราะมันไม่มีธนูนะน่าจะ อนาถกว่าที่คิดนะ ดูท่าน่าจะโหดเติบอยู่สำหรับคาคุโจนะฮะแต่ มันไม่ทะลุอมตะเนี่ยดิ ก็เป็นบัฟของพี่แกด้วยนะ PVP นะพี่ ถามว่าได้ปั้นด้วย ดู PVP ไหมไม่บังเอิญเฉยๆเพราะไอดีนี้ไม่มีตัวเล่นแล้วไง นี่ดูนะฮะ ตัวที่ผมมีแค่นี้ มีตัว damage เดียวคือแชมเปญกับนี่ โชคดีนะที่มีตัวนี้มาแบกทีมอะ คือแบบเน้นยื้อเอา เสียดายมันไม่มีเครื่องสุดท้ายตัวนี้ ถ้ามีนี่น่าจะแจ่มเลย นี่ skill ที่แกรู้สึกแบบจะไกลแฮะ หรือว่าเป็นแค่ท่าเดียว เฮ้ย เกียร์ครบเนี่ยแหละ ใช่ ไม่เหมือนกับอีซาน่ากับไมกี้ที่ผมเอาไปยำเลย ไอ้ทีนี้มีเกียร์เฉยๆหรือเปล่านะ เพราะว่าตัวนี้มันโหดนิดหน่อย โหดไม่โหดเราก็ต้องดูกับทีมนี้แล้ววะ ดีนะเนี่ย นี่ก็โอ้ยที่ขี้หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นอะไรตรงคนวะ ไมกี้หายไปได้ไงวะ นี่แกก็ไม่ได้กากนะ เพียงแต่ว่าถ้าศัตรูมีอมตะเยอะๆนี่ ตีใครไม่เข้ารับประกัน มันกระเด็นด้วยแหละอ๋อใช่มันกระเด็นด้วย ก็ว่าอยู่ทำไมมันดูแบบ ตอนที่กระเด็นมันก็เหมือนกับ โดน ชะงักแค่ โชคดีนะมีลดแร่ 30% เนี่ย เช็ดที่ใช้แร่พวกนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วครับถ้ารีวิวดีหรือไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ หัดในรีวิวนี่ก็ เล่นเกมนี้ก็ได้ไม่กี่เดือนนะ ถึงจะเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ